Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน
คลิปนี้เสนอเรื่องราวของ ดวงลัคนาและราศีกุมภ์พยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก นะครับ มารับชมการพยากรณ์ในแง่มุมต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องอื่นๆกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับที่จะนำเสนอในช่วงเวลานี้นะครับ ก็คือเรื่องของจิตใจนะฮะจิตใจของชาวราศีกุมภ์นะครับ คุณยังคงไม่พอใจในเงินสดของคุณนะครับ แม้ว่าคุณจะมีเยอะ แต่คุณก็มองว่าต้องได้เยอะกว่านี้อีก มันยังต้องปรับอะไร ต่อมีอะไรอีกมากเลยนะครับ แม้ยังต้องต่อสู้อีกหลายยุคก็ตามนะครับ เพื่อเติมเต็มกิเลสของคุณให้มันเต็มที่อีกด้วยนะครับ แน่นอน คุณมีทั้งความสำเร็จที่ได้มาแล้วนะครับ และความล้มเหลวบ้างนะครับ ที่มักจะมาจากพวกชนชั้นแรงงาน คนต่างด้าวนะครับ เป็นสำคัญนะครับ แต่คุณก็ยังมีพลังในการแปรเปลี่ยน ปรับให้มันลงตัวมากกว่านี้อีกด้วย ต่อไปนะครับ เรื่องของตัวตนของลัคนาและราศีกุมภ์เป็นแบบอยู่นิ่งไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลง โยกย้าย เดินทาง ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งได้รับพลังปราณที่ดีจากฟ้าในช่วงยามเช้า ลานโล่งๆที่อากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์เนี่ย ชาวกุมภ์ก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นอีกอีกด้วย เรื่องต่อไปคือเรื่องของดวงการเงินของชาวกุมภ์เนี่ย รายจ่ายของกุมภ์เนี่ย ช่วงนี้จะต้องจ่ายเงินให้กับคนที่อายุน้อยกว่าต่ำกว่า ซึ่งเป็นลูกน้องของคุณบริวารของคุณนะฮะ ถ้าถามว่าเยอะไหมนะครับคำตอบคือไม่เยอะนะครับ แค่นี้ขนหน้าแข้งของชาวกุมภ์ไม่โล่งหรอกนะครับ คุณสามารถเอาเงินหมุนตรงนี้ ไปต่อยอดให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ พูนผลร่ำรวยมากยิ่งขึ้นกว่านี้อีกด้วยนะครับ แนวคิดแบบเงินต่อเงินซื้อใจคนใกล้ตัว อีกด้วยเพื่ออะไรหรือก็เพื่อให้คนเหล่านี้ช่วยคุณไปนานๆนั่นเองนะครับ แม้เงินหมุนของชาวกุมภ์เนี่ยจะมีการหมุนเยอะมาก แต่ก็ยัง control ให้มันได้อย่างลงตัวอีกด้วยนะครับ เงินหมุนไปหมุนมาอย่างสมดุล และสามารถสร้างความร่ำรวยความสมบูรณ์มาสู่กระเป๋าสตางค์ของคุณอีกด้วยนะครับ การโฆษณาของคุณแคมเปญนะครับ ยังคงเป็นไปอย่างเข้มข้นอีกด้วย ความฮึกเหิมทางการเงินนะครับ ของคุณเนี่ยของชาวกุมภ์เนี่ยเรียกได้ว่าผ่านความสำเร็จนะครับ มามากเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณมีความสามารถในการหารายได้ได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับ ด้านนี้อาจจะประมาณนี้ ด้านนู้นประมาณเท่านี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ยอดเงินทะลุเพดานไปแล้วนะครับ แม้ว่าจะมีการ เรียกว่าเหตุการณ์ลุ่มๆดอนๆบ้างในบางโอกาสก็ตาม แต่ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ happy มากกว่าล้มเหลวอีกด้วย การเงินของคุณเนี่ยเหมือนคุณอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์มองลงมาดูความสำเร็จนะครับ ในอดีตที่คุณทำไว้แล้วนะครับ ดูแล้วมันน่าพึงพอใจอีกมากนะครับ หาเงินง่ายนะครับ แต่ว่าคุณมีแผนการที่ใหญ่นะครับ ที่มันดูยากแต่ว่ามันท้าทายความสามารถคุณมากกว่านี้อีกด้วยนะครับ ให้คุณก้าวผ่านมันไปให้ได้นะครับ เมื่อคุณทำได้ คุณและเชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านมันได้ด้วยนะครับ คุณคาดหวังจะมีรายได้ เป็นตัวเงิน มากนะครับกว่านี้อีกด้วย ในมุมการงานนะครับสไตล์ชาวราศีกุมในช่วงนี้ คุณทำงานแบบคุณออกหน้า และให้หุ้นส่วนคุณเนี่ยอยู่ห่างๆอยู่เบื้องหลังนะครับ คุณถนัดในการทำงานแนวนี้นะครับ แนวที่มันท้าทายยิ่งยากยิ่งชอบนะครับ เดินทางบ่อยๆเนี่ยกระแสการเงินของชาวกุมยิ่งดีนะครับ การควบคุมเหล่านี้จะได้ เรื่องของ ความทั่วถึงครอบคลุมนะครับ และเป็นการเปิดวิสัยทัศน์ ที่ดีด้วยนะครับเรียกได้ว่าในด้านการงานเนี่ยคุณต้องการมีความรู้รอบด้าน และคุณเข้าใจกลุ่มนิสัยของกลุ่มลูกค้าของคุณว่านะครับมีความสำคัญมากๆนะครับ แม้จะมีสิ่งที่บั่นทอนความสำเร็จของคุณนะครับ เกิดความยากที่ควรจะเป็นอีกด้วยนะครับทำให้ รายได้ของคุณเนี่ยหายไปมากนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นปัญหาคาราคาซังมาได้นานอีกด้วย ซึ่งไอตัวปัญหาคาราคาซังเหล่านี้นะครับ มักจะมาจากเรื่องของหน่วยงานราชการนะครับ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ในเรื่องของด้านระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ที่มันชักช้าไม่ได้ดังใจคุณประมาณนี้อีกด้วย ในมุมความรักนะครับ ความรักของลัคนาและราศีกุมในช่วงนี้เหมือนหมดเวลาหวานกันแล้วนะครับ เพราะว่ามัวเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยไปกับการเดินทางแสวงหาเงินกลับบ้านมาก็เหนื่อยแทบจะลืมตาไม่ไหวแล้วนะครับ การจะมาสวีทนะครับ ก็คงต้องพูดว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอาเวลาเนี่ยไปทำงานขยันทำงานจนดึกจนดื่นนะครับจนลืมความรักไปแล้วนั่นเองนะครับ หากคนโสดช่วงนี้เรียกได้ว่าไม่ค่อยไปมาหาสู่กับคุณแฟนหรือคุณหรือคนที่คุณหมายปองคนที่คุณสนิทด้วยนะครับ และไม่ค่อยไปเยือนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของคุณแฟนนะครับ เพราะว่าภารกิจและตัวนะครับ การทำบ่อยๆเนี่ยหรือ ดีลงานมากประมาณนั้นนั่นเองซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ ความเข้าใจ จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เข้าใจว่าทำงานหนักก็เพื่อความรักของครอบครัวของคุณ เพื่อความมั่นคงทางการเงินของพวกคุณอีกด้วย มาดูมุมตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาวราศีกุมก็คือเลขหนึ่งเลขหกและเลขสองนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ ดวงลัคนาและราศีกุมช่วง ยี่สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ ซินเจียยูอีซินนี้หัวช่ายสวัสดีครับ